อัลลอฮ์คือผู้ทรงเดชานุภาพ ผู้แต่งตั้งศาสดามาเพื่อเรียกร้องมนุษย์สู่การภักดี อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า และโอ้หมู่ชนของฉันเอ๋ย ฉันมิได้ร้องขอทรัพย์สินใดสำหรับการเผยแพร่ แต่รางวัลของฉันอยู่ที่อัลลอฮ์ และฉันจะไม่เป็นผู้ขับไล่บรรดาผู้ศรัทธาดอก แท้จริง พวกเขาจะเป็นผู้พบพระเจ้าของพวกเขา แต่ฉันเห็นว่าพวกท่านเป็นหมู่ชนผู้งมงาย ฮูด ซูเราะฮฺที่ 11 อายะห์ที่ 29 จงอย่าอวดดีต่อคำเรียกร้องจากท่านนบี ผู้ที่มิได้มีผลประโยชน์ใดๆ นอกจากเพื่อความเมตตา การเรียกร้องของท่านนบี ก็เพื่อให้มนุษย์นั้นเดินสู่หนทางแห่งความเมตตาจากอัลลอฮ์ พระเจ้าของพวกเขา